กลับสวัสดี FC ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์รัฐบาลไทยนะครับสำหรับ EP ที่ 2 นะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 ของช่องนะครับ น้อยมากเลย <laughs> เมื่อคืนนะครับ ใครที่เป็น FC 2 ช่องนะครับ ใครติดตาม 2 ช่อง ช่องรันคนฮักหวยด้วยก็ดีใจกับคนที่ตามทั้งฮานอยนะครับเนาะฮานอยก็เด้ง 2 เด้งนะครับ 39บ้านเลขที่แอดด้วยนะครับ 39แล้วก็ไปลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาเมื่อคืนตัวเดิมนะครับ ตัวเน้นด้วยนะ มาแบบจุกๆอีกแล้วนะครับ 50ต่อเนื่องนะครับสำหรับลาวพัฒนาเราปังต่อเนื่องไม่หยุดนะ โอเค สำหรับวันนี้เนาะก็จะมาดูสูตรนี้ซึ่ง งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดนั้นหลังจากที่เขาเดินดีเนาะงวดก่อนเขาชนที่3นะมี9มี3มี2มาที่เลข3แต่ล่าสุดนั้นตัวชนเขาไม่มา แต่ดูจากสูตรแล้วน่าจะยังเดินนะครับคือสูตรเดิน2สูตรเอามาเทียบพิจารณาเอาแล้วกันเนาะ ก็งวดที่แล้ว4 5 6 7 8 9มันเข้าเลข4สูตรแรกนะครับ สูตรนี้แล้วสูตรที่2ตรงนี้9 2 5 8 1มันเข้าที่เลข1นะตัวชน5 8 9นะผมตัด5ออกเหลือ8 9ซึ่งผมไปเน้นตรงนี้นี่แหละที่ว่า94นี่แหละ83นี่แหละแต่ว่า เข้ามาที่เลข1ตัวที่ไม่ชนรอดูนะครับรอบนี้ คือขอให้มาชนเมื่อไหร่นะถ้าชนแล้วมาเมื่อไหร่นะเป็นเรื่องครับ <laughs> ถ้าชนแล้วมานี่เป็นเรื่อง ภาวนาให้ชนแล้วมาแต่ผมจับถูก สูตร เดียวเขายังเดินเพราะฉะนั้นเราทิ้งไม่ได้นะครับเราต้องกลับมาดูแล้วก็พิจารณาต่อนะครับกับสูตรนี้นะครับ มาดูการ คิดการคำนวณนะครับสำหรับสูตรแรกนะครับก็คือหมื่นบวกพันแล้วก็บวก1คงที่นะครับแล้วผมก็ จะรันไปทีละแต้มนะครับ6ตำแหน่งนะ0บวก7ได้7บวก1เป็น8นะครับตัวแรกนะ 8 9 0 1 2แล้วก็3นะครับสำหรับสูตรนี้ ก็จะได้ที่8 9 0 1 2 3นะครับสูตรที่2ผมใช้10บวกหน่วยนะครับ แล้วก็รันไปทีละ3แต้มนะครับ4บวก1ได้5นะครับ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะครับก็จะได้5 8 1 4 7นะครับทีนี้เราก็มาดูตัวชนนะครับตัวชน2สูตร อ่ะ8ชนนะครับตัวแรก9ล่ะ ไม่ชน0ล่ะไม่ชน1ชน2มีไหม ไม่ชน3ไม่ชนรอบนี้ชนกันแค่8กับ1 <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าตัวชนผมมานะครับรอบนี้ <coughs> เป็นไปได้ไหมที่มันจะมาตัวนี้ เนาะก็จะได้8แล้วก็1อยู่ใน10หน่วยนะ มาหรือเปล่า8 9 0 1 2 3 5 8 1 4 7นะ <laughs> ได้แค่2ตัวนะรอบนี้รอบที่แล้ว5 8 9ไม่มานะตัวเลข8 9 0 1 2 3 5 8 1 4 7อ่ะทีนี้เราลองมาเทียบกับสูตร ที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือสูตร พี่10พี่กับ10น้องนะครับ10พี่กับ10น้องจอมยุทธสเลเตสเลเตกับจอมยุทธสแบงนะครับผมจอมยุทธสเลเตบวกจอมยุทธสแบงนะครับสแบงนี่เดินยาวมากๆนะครับ นี่สูตรนี้คือสูตรสแบงนะ FC ใหม่อาจจะไม่รู้สแบง3 4 5 6 7ส่วนสูตรสเลเตคือสูตรมาครบ3ตัวบน3 6 9 2 5 8 1ผมให้ดับ8ตัวเดียวนะครับ10หน่วยถึงแล้วก็100ด้วยเพราะฉะนั้นถ้า8ผมดับนะ นี่มัน เขียนให้อีกรอบหนึ่งเลยว่า8ติดดับเนี่ย หลายคนชอบเลข8นะครับ แต่ของผมกลายเป็นเลขดับไป นะถ้าชอบก็ให้เป็นตัวรอง นะผมต้องทำตาม <laughs> แนวของผมนะครับก็คือถ้าดับก็คือตัด เป็นรองไป8นะครับติดดับ10หน่วย บนนะครับรอบนี้นะครับ นะมันจะเหลือ1ตัวเดียวเป็นไปได้ไหมที่เลข1จะมา มีแค่ตัวเดียวเนี่ยเลข1นะถ้ารอบนี้มานะ อันนี้ผมตัดเลยนะ แค่2คลิปนี่ผมเหลือแค่ตัวเดียวนี่งงเลยนะเนี่ย1เนี่ย จะมาให้หรือเปล่าไม่แน่นะช่วงนี้รัฐบาลลาวก็มาต่ำล่าสุดก็41รัฐบาลไทยนะครับคือต่ำใครชอบเลข8เนี่ยรอบที่แล้วผมเชียร์8มากไม่มานะครับรอบนี้ถ้า8ผมดับนะมันจะเหลือตัวที่น่ามองก็คือ9 0 1 2 3 5 1 4 7นะครับทีนี้เรามาดูในสูตรนี้ สูตรศิษย์พี่กับศิษย์น้องมาครบ3ตัวบนผมมีอะไรบ้าง3มีไหมมี ในนี้ไม่มี6มี9ไหม9มีนะครับก็น่ามองไปที่ อะไรอ่ะ ลองตัดไปถ้า8มันติดดับพอดีก็จะเหลือ9มีน่าสนใจ0ผมไม่มีเลยรอบนี้0 1ผมมีนะครับ1มี2มี3มีนะมันก็จะเหลือ ตัวที่น่าสนใจนะก็คือน่าจะเป็นเลข9เลข1เลข2เลข3นะอันนี้นะ นี่ตามการวิเคราะห์ของผมนะ9 1 2 3แต่ถ้ามาดูสูตรนี้ล่ะอะไรถ้ามันชนแล้วไม่มานะหมายถึงว่าถ้าชนแล้วไม่มาคือชน8กับ1นะพอ8ผมติดดับ ถ้า1ไม่มามันจะเหลือ9ที่เราน่าสนใจ1 2 3สูตรนี้ก็จะน่าสนใจที่5อ่ะ1 4กับ7ผมไม่มี มันมีอยู่ในสูตรนี้แต่สูตรมาครบ3ตัวบนผมไม่มี4 7แต่สูตรนี้มี4มี7อยู่ <coughs> อ่ะทีนี้สูตร2สูตรนี่ชนรอบที่แล้วก็มานะครับบอกแล้วว่าชนแล้วมา3 4 6มาที่เลข4รอบนี้ชน3 5 6 3 5 6น่าจะมา10หน่วย รอบนี้นะครับก็คือ10หน่วยมาแน่ๆผมว่านะสูตรผมน่าจะเดินต่อนะ สูตรชนแล้วมานี่เป็นสูตรที่น่ามองมากเลยนะครับชนกันแค่3ตัว ตัวเลขเยอะแต่พอมาชนกันมันเหลือแค่3ตัว มันน้อยแล้วล่ะ <laughs> ถ้ามันมา10หน่วยนะคือ3 5 6จับวิน3 1 3 8 5 8 6 8คือถ้าใครชอบไม่คิดว่าจะดับก็คือ3 8 5 8 6 8นะ แต่ของผมให้ดับก็คือจะเหลือแค่3 1 5 1 3 1 5 1เนี้ย เนี่ยถ้าเอา2สูตรนี้มาจับนะ อันนี้คือหมายถึงว่าถ้าชนแล้วมานะมันก็จะจับได้แค่ อะไร ถ้าจับหมดก่อนนะถ้าผมยังไม่ตัดนะ38 58 68ทีนี้ก็31 51 61นะ ถ้าตัวชนผมมานะมันเหลือแค่6ชุดเองนะรอบนี้จริง ง่ายไหม อ่ะ38 58 68 31 51 61ย้ำว่าให้ตัวชนผมมา <laughs> ซึ่งมันจะง่ายอ่ะ รอบที่แล้วผมเชียร์38มันไม่มา รอบนี้ถ้าใครไม่คิดว่า8ดับ38 58 68ก็น่ามอง แต่ถ้าใครคิดว่าดับเอาอยู่ก็จะเหลือ31 51 61 3ชุด <laughs> นะน้อยนะครับสำหรับรอบนี้นะเหลือน้อยนะรอบที่แล้วว่าน้อยแล้วก็ยังน้อยน้อยไม่เท่านี้แล้วนะ ภาวนาอย่างเดียวขอให้ตัวชนผมมาก็คือเลข1สูตรนี้เอาสูตรนี้ผมไม่กลัวสูตรนี้ผมคิดว่าน่าจะเดินนะครับเนี่ยสำหรับไอ้3ไอ้5ไอ้8เนี่ย10หน่วยน่าจะมาแล้วล่ะ3 5 3 5 6นะไม่ใช่3 5 8ขออภัยพูดผิด3 5 6ผมคิดว่าน่าจะมา แล้ว3ตัวนี้มันไม่ติดดับมันไม่ติดดับเพราะว่าดับของผมก็คือดับ8ตัวเดียว ดับ8ตัวเดียวนะเพราะฉะนั้น3 5 6น่าจะเป็นตัวตั้งเลยก็คือทิ้งไม่ได้3 5 6ยังไงก็ต้องมีใน10หน่วยนะครับ3 5 6น่าจะสวย แล้วก็ ถ้าคิดว่า8ไม่ดับมันจะชนมันจะจับได้38 58 68แต่ถ้า8ดับปุ๊บมันจะเหลือแค่3ชุดก็คือ31 51แล้วก็61คือตัวที่น่ามองตอนนี้นะ อันนี้คือในกรณีที่ ชนผมมานะ คือหลังก่อนหน้านั้นเขาชนแล้วมาดีนะครับน่าจะ10งวดแล้วนะ ชนแล้วมาดีมาเป๋รอบที่แล้วที่5 8 9ไม่มีสักตัว คือถ้ามา94เนี่ยจบรอบที่แล้ว เข้ามา14 41เพราะฉะนั้นตัวเลขต่ำๆ หลายคนอาจมองว่าอาจจะไม่น่ามาแต่ก็ไม่แน่นะครับ41มาแล้ว31 51ได้ไหม31ลาวพัฒนายังทำตัวเดิมเมื่อคืน ผมเน้นตัวเดิม50 <laughs> ไม่รู้ บางคนบอกออกแล้วนะครับผมเน้นว่า50มีสิทธิ์มามากแล้วก็ชอบเป็นพิเศษตัวเดียวที่สุด มาจริงๆเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยจะทำ ที่ใกล้เคียงกันได้ไหมมันก็ได้เหมือนกัน ปัญหารัฐบาลไทยผมว่านะออก นานเกินไป <laughs> เปลี่ยนระบบใหม่มาออกเหมือนลาวพัฒนาเอา สอง อะไรเอาอาทิตย์ละครั้งก็ได้ไหมดีไหม <laughs> เอาอาทิตย์ละครั้งได้ไหม คือมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องอั้นเรื่องล็อกนะครับเรื่องอั้นเรื่องล็อกนี่คือปัญหารัฐบาลไทยมากเลยเวลาเยอะเกินไปผมว่า <laughs> เวลาเขาเยอะเกินนะครับ15วัน เวลาเตรียมตัวล็อกเตรียมตัวอั้นนะเยอะ นะถ้าเป็นเหมือนลาวพัฒนานี้เจ้ามือ ไหวตัวไม่ทัน <laughs> รัฐบาลไทยนะครับเนาะก็เตรียมตัวล็อกได้ทันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็พูดไปตามสถานการณ์นะฮะอ่ะโอเค นะถ้าออกได้อาทิตย์ละครั้งนี่ดีเลยนะรัฐบาลไทยเนี่ย หางาน <laughs> หาซื้อกันวุ่นเลยนะครับเนาะ <laughs> ลอตเตอรี่ขายได้ว่าเร็วเกินนะครับ โอเคนะครับสำหรับ แนวทางนะครับเราจะพิชิตรัฐบาลไทยไปด้วยกันรอบนี้เนาะนะลองหลังมารัฐบาลไทยผมเข้า ตัวเด่นแต่ว่า จับคู่ไม่เข้านะต้องเรียกเรตติ้งกลับคืนมานะให้เหมือนรัฐบาลลาวหน่อยนะครับเนาะ ลาวพัฒนาช่วงนี้กระแสกำลังมาดี ตอนนี้เหลือมองหน้ามองอยู่31 51 61นะคือ ถ้าชนผมมานะถ้าชนแล้วไม่มาก็มามองตรงเนี้ย ถ้า3 5อะไรผมประกบได้นะ3 5 6อ่ะมาประกบอะไรกับตัวเนี้ยได้ตัวที่มี9มี1มี2มี3เนี่ย5 1นะ8ผมไม่จับมาอยู่แล้วเพราะผมบอกว่าเป็นติดดับ แล้วก็4กับ7มันไม่มีในสูตรมาครบ3ตัวบนของผม เนี่ยมาครบ3ตัวบนรอบนี้คิดว่าน่าจะมาตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะสวย3 6 9 2 5 8 1เนี่ย น่าจะมาครบเหมือนเดิมเพราะรอบที่แล้วก็0 4 1ขนาดเลขต่ำๆยังมาได้ตัวนั้นนะครับแล้วก่อนก็3 3 6นะครับ น่าจะกลับมาเดินแล้วล่ะ นะมันไม่มี4มี7นะถ้าใครชอบมันไม่มีนะ เนี่ยตัว8ติดดับมันตัดออกไปได้เยอะแล้วเนี่ยตัด1 2 3เนี่ย3ตัวแล้วสูตรนี้มันจะเหลือแค่5กับ1ที่น่ามอง <laughs> 5กับ1ที่น่ามอง สูตรจากสูตรนี้นะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเหลือ9มี0มี1มี2มี3แต่0ผมไม่มีอีกนั่นไง0มันไม่มีแล้วก็0ตกตรงตำแหน่งที่ ไม่น่าจะมา อ่ะฟังไว้0คือตำแหน่งที่ไม่น่าจะมา จากสถิติการเดินของสูตรเขา0คือน่าจะไม่มานี่แล้วจะตัด8ตัด0ออกแล้วผม2ตัวเนี่ย นะถ้าผมตัดเหลือแล้วก็มันจะเหลือน้อยมากเลยเพราะฉะนั้น9 1 2 3จากสูตรนี้นะเหลือ4ตัว9 1 2 3สูตรนี้เหลือ5กับ1นี่1ชนกันมันก็จะเหลือ1 2 3 4 5 5ตัวนี้5 9 1 2 3เป็นตัวที่จะมาจับวิน นะ จะมีอะไรเพิ่มเติมจาก 31 51 61ไหม รอดูเป็น EP ถัดไปเดี๋ยวจะวิเคราะห์ไปทีละ step ให้ดูนะครับถ้า 31 51 61ไม่มามันจะเป็น step ไหนแต่ถ้ามาก็คือจบเลย3ตัวนี้นะครับลอตเตอรี่จับจองได้ถ้าชอบตัวที่ชนคิดว่าจะมานะครับ อ่ะสำหรับ EP ที่2ก็ฝากไว้พิจารณานะครับผม <coughs> ฝากไว้พิจารณานะครับ ก็ใครที่อยู่ในช่องนะครับนะช่อง การคนฮักหวยนะครับผมก็จะเห็นว่าช่วงนี้นะผมก็มี โครงการที่ เนาะช่วย เหลือยายนะครับที่นครพนมเนาะยายกับหลานที่อยู่2คนนะ FC จะรู้กันนะครับก็ ถ้าใครอยากจะนะ ร่วมทำบุญก็ เชิญได้นะครับนะ แล้วผมเอา <laughs> บัญชียายไว้ไหนแป๊บหนึ่งนะ หรือจะหาไม่เจอเนี่ยผมวางไว้ไหนอะ เมื่อวานผมใช้อยู่นะ แป๊บหนึ่งนะครับน่าจะเจอแล้วล่ะโอเค ก็เป็น นี่นะปกติผมก็จะ <coughs> ลงที่ช่องดันคนฮักหวยอย่างเดียวเนาะก็เป็น นะที่เป็นเคสแรกที่ผมทำนะครับผมเคสแรกที่ผมทำนะ ใน การไลฟ์ที่ลาวพัฒนาผมก็จะลง ตรงนี้ให้นะครับก็คือจะมียายหลาน2คนที่นครพนมอยู่กันแค่2คนนะครับหลาน12ปีแล้วก็ยายก็น่าจะ60 70แล้วนะครับ60 แล้วนะครับ เนาะ60 70แล้ว เนาะก็จะมีครูที่อยู่ ที่ทำ TikTok อยู่เนาะครูปฐมวัย41บวกก็คือชื่อที่ เนาะลงช่วยเหลืออยู่แล้วผมก็นะไปเจอ ก็คือเลยช่วย นะมาช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับผมนะใครอยาก มีจิตศรัทธานะครับช่วยบริจาคสิ่งของก็ไปตามนี้25หมู่19ตำบลน้ำผึ้งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม48000นะครับ000เนี่ยออกหวยลาวบ่อย <laughs> แล้วก็นี่คือ หมายเลขบัญชีของยายนะครับธกส.ยายหนูจันยนลอยนะครับ บัญชีแกโดยตรงนะครับ 010 388 069 396 นะผมก็ตั้ง งบไปที่100,000ตอนนี้ก็ใกล้จะครบนะครับเดี๋ยวรออัพสมุดมานะครับใกล้จะครบนะ อันนี้ผมลงไปตั้งแต่หลายวันก่อนที่ 70,000 กว่าแล้วนะครับถ้าครบยอดบริจาคก็จะปิดรับนะใครอยากร่วมนะครับเป็น สายบุญจิตศรัทธาด้วยกันก็ตามนี้เลยนะครับ 010 388 069 396 นะครับผมจะประชาสัมพันธ์ที่ช่องดันคนฮักหวยประจำแต่วันนี้นำมาลงที่ช่องนี้ด้วยนะครับนะเผื่อใครนะอยากเป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับผมเราจะได้ปังไปด้วยกันรัฐบาลไทยเราจะได้ปังเหมือนกันนะครับให้คือให้ผู้ให้คือผู้รับ ที่ยิ่งใหญ่ <laughs> ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับเรา เป็นเคสแรกที่ผมเริ่มทำนะครับโชคดีกันทุกคนสำหรับ อันนี้แคปหน้าจอได้นะครับใครที่สนใจนะครับผมนะใกล้จะครบยอดแล้วผมจะปิด บัญชีลงแล้วก็น่าอาจจะมีเคสอื่นตามมานะครับเนาะก็ในกลุ่มไลน์ก็จะทราบดีนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดู ตรงนี้แคปหน้าจอกันไว้นะครับสำหรับ10หน่วยรอบนี้ชนกันที่8กับ1นะครับ ถ้า8ผมดับก็จะเหลือ3 1 5 1 6 1หมายถึงว่าถ้าชนแล้วมานะขอภาวนาว่าถ้าชนแล้วมาเหลือแค่นี้เองแต่ถ้าไม่มาผมต้องมาวิเคราะห์อีกทีนึงว่ามันจะมาตัวไหนได้บ้างนะครับนะ โชคดีทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยโอ้ยพูดจะจนลิ้นพันกันนะครับผมนะโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ